ไม่เคยแก่เท่านะครับ
ครับ
ปีเตอร์สมาซิงครับ <laughs> ผมรู้จักเขามา
ใช่แล้ว
ยี่สิบ ปีที่แล้วเขาแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ยังแบบนี้อยู่ครับ เหมือนเดิม
มัน
<laughs> เหมือนเดิมนะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
บ้าฮะ
เดี๋ยวจะไปนั่งก็ท้อ
ไปทำอะไรน้องบัวชอ
ลงวัว นู่นนำวัว นะครับ แล้วมาเลยไปตลาด
ไปอยู่ รอเท่าแก่
รอทำไมไอ้เหี้ยทำอย่างอื่นก็ได้
ครับ
หาทำนั่นทำนี่นะกวาดมุงอยู่บ้านพืชพันธุ์ก็ยิ่งวุ่นวายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกกันเล่น
ครับผม
หากวาดนั่นกวาดนี่ก็ได้
กวาดไปแล้วมาเช้านะ
เอ๊ะ
อันไหนอันไหน อันไหน ปวดปวดเลยจะไปหาหมออีก
เหรอโดนอะไรมาพี่
โรคนี้ให้โรคนี้ใหม่โรคนี้ทำไมเป็นอย่างนี้
เออรอเท่าแก่
บาดาบาเร
จาก
มึงรอเท่าแก่แล้วอย่างอื่นมึงจะไม่ทำอะไรเหรอ
ติดตาม
ไอ้เดียวตะโกนเดียวไอ้เดียว ตะโกนเดียว
อยาก บ้ารำพึงคิดถึงเสมอ อัสดงอาทิตย์กล่าวลา
ไอ้ผีออกนะ
คือคำ
ไอ้ผีออกนะ มึงมันเป็นไอ้ผีหลอกนะ
เงียบเหงา สิ้น บ้าน
باقي چې مې ته مې ولیدې خسته دا دلته راغلي کسان په چلولو پوهېږي او په سمبالښت نه پوهېږي. دی اوس داسې
เอา
دا اوس سلیپ مې باقاعده دا یو ولیکي که سم مې دې وي
โอ้ย
دلته شل تنه راغلي دي داسې
การนี่จะ
لکه عالم به چلاو درزا به یې پرې ایسته یو ورځ یې وینځلی
گاڑی خلاص گاڑی خلاص
چې ورته ویې چې دا شی وینځه الو به یې
درېیم
نه.
یو شی چلی.
จำ ชายคาที่แสน รก ผ่านภูเขาเซซันสุดโศ กลับไปเอาใจส่องแสง กี่วันกี่หนาว กี่ ล้าราไม่เคยสถานทุกเส้นทาง สร้างฝัน ถึงวัน ไร จะแบกไปทบความทุกข์ระทม ไม่ จำเป็นดอกคำสัญ ญา ชายหาดแสน
Mana dah kamay lang subukan. Mana
ผ่าน ภูพังเซซัน
mana sudah siapa lah kata
จะ
Konten itu.
กับใครเอาใจส่ง แสง ร้ารา เส้น ข้าง ถึงวัน
มึงเป็นใครพี่ออกได้ไหม ไป